ตอนที่35คนไม่เต็มเต็งเช่นหลางเซียนชิวก็บรรลุขึ้นสวรรค์เป็นเทพได้ ภพสวรรค์ช่างสิ้นไร้ไม้ตอกจริงๆเซี่ยเหลียน คลึงหว่างคิ้วอย่างใจฝ่อเล็กน้อยนึกในใจอย่าพูดอย่างนั้นสิอย่างข้าเนี่ยยังบรรลุขึ้นสวรรค์มาได้ตั้ง3 ครั้งเลยหลังจากรีรออยู่ครู่หนึ่งเขาก็กล่าวอีกว่าซานหลาง ที่จะพูดต่อไปนี้อาจจะล้ำเส้นไปสักนิดแต่ข้ายังมีคำพูดอยากกล่าวอีกประโยคบ่อนพนันของเจ้าอันตรายยิ่งนักเช่นนั้นจะไปเกิดเรื่องขึ้นสักวันหรือ การพนันที่เอาเด็กสตรีและอายุขัยรวมทั้งความตายแบบกระทันหันมาเป็นเดิมพันเป็นการก่อเวรก่อกรรมอย่างแท้จริงหากเล่นกันเพียงเล็กน้อยก็แล้วเป็นเถอะแต่วันใดเดิมพันเรื่องใหญ่เกินไปไม่ช้าก็เร็วภพสวรรค์คงไม่อาจวางเฉยต่อไปแน่ได้ฟังฉันหวาเชิงก็ช้อนตาขึ้นมองเขาองค์ชายท่านเคยถามหลางเซียนชิวหรือไม่เพราะเหตุใดเขาถึงได้หุนหันพลันแล่นเช่นนั้น เซี่ยเหลียนชะงักไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆเขาถึงถามคำถามนี้ขึ้นมาหวาเชิงกล่าวต่อข้าเดาว่าเขาจะต้องบอกท่านว่าหากเขาไม่ทำเช่นนี้ก็ไม่มีใครคิดทำเรื่องพรรค์นี้อีกเป็นแน่เขากลับเดาได้แม่นยิ่งนักเห็นได้ชัดว่าเขามองหลางเซียนชิวขาดจริงๆเขาพูดเช่นนั้นจริงๆนั่นแหละ เช่นนั้นสถานการณ์ของข้าก็ตรงกันข้ามหากข้าไม่ได้มาดูแลสถานที่พรรค์นี้และก็จะมีผู้อื่นมาทำก็ให้อยู่ในมือผู้อื่นสิไม่สู้ข้าจัดการเสียเองดีกว่าเซี่ยเหลียนรู้จักขอบเขตในการคบหาผู้คนเสมอมาเขาพยักหน้าข้าเข้าใจแล้วดูถ้าว่าแม้หวาเชิงจะเป็นคนที่มีจิตใจละเอียดอ่อนแต่กลับใส่ใจเรื่องอำนาจมากกว่าที่เขาคิดเอาไว้เสียอีกไม่นานยินหวาเชิงกล่าวอีกแต่ก็ขอบคุณเกอเกอที่เป็นห่วงเวลานี้เองผู้อยู่ด้านนอกก็ขานขึ้นท่านเจ้าเมืองพบตัวได้พามาแล้วขอรับ เซี่ยเหลียงหันไปมองที่หน้าประตูเห็นทูตจันเซี่ยวคืนแรมยืนค้อมตัวเล็กน้อยอยู่นอกม่านไข่มุกที่เขาหิ้วอยู่คือเด็กหนุ่มผู้มีผ้าพันหน้าในชุดขาวรุ่งริ่งผู้นั้นนั่นเองหวาเชิงตอบโดยไม่หันไปมองพาเข้ามาทูตจันเซี่ยวคืนแรมจึงหิ้วตัวเด็กหนุ่มผู้นั้นเข้ามาและวางลงกับพื้นเบาๆเซี่ยเหลียนมองข้อมือของเขาอย่างอดใจไม่อยู่เพื่อดูให้มั่นใจว่าเป็นตรวนสาบจริงหรือไม่แต่พอเห็นอีกฝ่ายโค้งคำนับเสร็จก็ล่าถอยออกไปทันทีอีกทั้งตอนนี้ยังมีคนเขาต้องใส่ใจมากกว่าอยู่ด้วย เซี่ยเหลียนชิงเป็นฝ่ายเจรจากับเด็กหนุ่มก่อนเจ้าไม่ต้องกลัวหรอกนะคราวหน้าคราวก่อนเป็นข้าทำไม่ถูกต่อไปจะไม่ทำแบบนั้นแล้ว ดวงตากลมโตของเด็กหนุ่มแฝงแววสงสัยคล้ายไม่แน่ใจคงเพราะไร้เรี่ยวแรงจะวิ่งหนีแล้วหรืออาจรู้ว่าหนีไปก็ไม่รอดเด็กหนุ่มจ้องมองเขาแล้วก็จ้องมองโต๊ะตัวเล็กบนตั่งหยกดำ เสี่ยหลันมองตามสายตาก็เห็นว่าบนโต๊ะวางผลไม้สีสันสดใสน่ากินอยู่ถาดหนึ่งชรอยเด็กหนุ่มผู้นี้อยู่ห่างอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆมานานคงไม่มีอะไรตกถึงท้องมาหลายวันแล้วเสี่ยเหลียนหันไปทางหวาเชิงยังไม่ทันพูดอะไรหวาเชิงก็กล่าวเองเสร็จสรรพเชิญตามสบายไม่ต้องถามข้า เสี่ยเหลียนไม่มัวมาเกรงใจแล้วขอบคุณมากเขาเอาผลไม้ถาดนั้นส่งให้เด็กหนุ่มทันทีเด็กหนุ่มฉวยถาดผลไม้ได้ก็รีบยัดผลไม้ใส่ปากไม่ยั้ง ไม่แกะเปลือกเลยครับคุณหนู ดูท่าก็คงจะหิวมากจริงๆต่อให้เป็นตอนที่เสี่ยเหลียนอดอยากหิวโหยจนเหมือนสุนัขจรจัดพร้อมโซก็ไม่ตระกุมตระกามขนาดนี้ช้าๆหน่อยเสี่ยเหลียนเตือนเว้นระยะครู่หนึ่งเขาก็ลองถามดูเจ้าชื่ออะไร เด็กหนุ่มกินไปด้วยพลางทำเสียงอุ้ยเหมือนอยากจะพูดแต่ก็พูดไม่ชัดหวาเชิงกล่าวเขาอาจจะไม่ได้พูดกับใครมาหลายปีเลยพูดไม่ค่อยเป็นแล้วก็ได้จริงสินะแม้กับเสี่ยวอิงเด็กหนุ่มคนนี้ก็เหมือนจะเคยพูดคุยได้เพียงไม่กี่คำเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเช่นนี้นานแล้วเสี่ยเหลียนถอนใจค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกัน ผลไม้ทั้งถาดถูกเขาสวาปามเรียบราวกับลมหอบเสี่ยหลินเห็นผ้าพันแผลบนหน้าเขาเปรอะเลือดกระดำกระด่างก็ขบคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวเสียงอ่อนโยนบนหน้าเจ้ามีแผลดูแล้วสาหัสมากข้าช่วยดูแผลให้เจ้านะพูดมาถึงตรงนี้ดวงตาเด็กหนุ่มก็ปลดแววหวาดกลัวขึ้นมาอีกครั้งทว่าเสี่ยเหลียนค่อยๆเกลี้ยกล่อมด้วยเสียงอ่อนโยนเขาจึงนั่งลงแต่โดยดีเสี่ยเหลียนล้วงเอาผงยาขวดหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อแกะผ้าพันแผลที่พันไว้อย่างลวกๆลงมาอย่างช้าๆจริงดังคาดบนหน้าของเด็กหนุ่มคนนี้เสียโฉมแม้เสียโฉมไปทางหน้าแต่หน้าคนที่น่าสะพรึงกลัวกลับหายเกลี้ยงแคล้วเหลือแต่เพียงแผลแดงเวอะหวะเท่านั้นครั้งก่อนเห็นเขาบนเขาอี้จินใบหน้าเขาแม้มีแผลไฟลวกบนผ้าพันแผลกลับไม่ได้เปรอะคราบเลือดถึงเพียงนี้แสดงว่าต่อมาเด็กหนุ่มคงใช้มีดเฉือนหรือไม้กระถางพวกใบหน้าเกิดจากโรคหน้าคนบนหน้าออกไป เสี่ยเหลียนโรยผงยาลงบนใบหน้าเด็กหนุ่มด้วยมือสั่นระริกเวลานี้เองหวาเชิงก็ยึดข้อมือเขาไว้ข้าเองเสี่ยเหลียนสั่นศีรษะปลดมือเขาออกเบาๆกล่าวเสียงแผ่วไม่ต้องข้าทำเอง เมืองหลวงของแคว้นเซียนเริ่มเมื่อ800 ปีก่อนคนจำนวนมากที่ติดเชื้อโรคหน้าคนมักเลือกทำเช่นนี้ด้วยความอับจนหนทางภาพหนึ่งนั้นก็คือภาพนรกบนดินโดยแท้บางคนทำพลาดเฉือนส่วนที่ไม่ควรจะเฉือนทำให้เสียเลือดมากจนกระทั่งตายไปบางคนถึงแม้หน้าคนจะหายไปแล้วแต่ก็รักษาแผลไม่หาย ขณะที่เซี่ยเหลียนใช้ผ้าผืนใหม่พันให้เด็กหนุ่มทีละชั้นยิ่งมายิ่งพบว่า รูปหน้าองคาพยพบนใบหน้าเด็กหนุ่มคนนี้ได้สัดส่วนดีมากจมูกโด่งได้รูปดวงตาทั้งสอง ตาดำตาขาวแยกกันชัดเจนแต่เดิมหน้าเป็นหนุ่มน้อยรูปโฉมงดงามคนหนึ่งทีเดียวทว่าตอนนี้กลับเป็นโฉมหน้าทำให้คนเห็นต้องผวาเฮือกไปแล้ว เขาก็เหมือนกับคนเหล่านั้นคือต่อเฉือนหน้าคนที่พิกลพิการพวกนั้นออกไปแล้วก็ยังเป็นใบหน้าทำคนเพียงเห็นแค่แวบเดียวเป็นต้องกลับไปฝันร้ายอยู่ดีและนับจากนี้คงไม่ทางได้เดินโฉมหน้าเดิมกลับคืนมาอีกแล้วตลอดกาลไม่ง่ายเลยกว่าที่เสี่ยเหลียนจะพันผ้าให้เขาเสร็จจากนั้นค่อยถามเสียงสั่นว่าเจ้าเป็นคนแคว้นเซียนเร่อเหรอเด็กหนุ่มคนนั้นมองเขาดวงตากลมโตเสี่ยเหลียนถามซ้ำอีกครั้งเขากลับส่ายหน้าฉะนั้นเจ้าเป็นชาวอะไรยงอันเด็กหนุ่มตอบอย่างกินแรงโรคหน้าคนระบาดแค่ในแสนเซียนเล่อเท่านั้นแต่เด็กหนุ่มคนนี้กลับเป็นชาวยงอันเสี่ยเหลียนหน้ามืดไปวุบหนึ่งหลุดปากถามโดยไม่รู้ตัวเจ้าเคยพบอาภรณ์ขาวผานปฐพีไปอี้ฮัวซั่วมาก่อนหรือไม่ อาภรณ์ขาวผานปฐพีต้นตอของโรคระบาดสัญลักษณ์แห่งความวิบัติก่อนที่พิรุณโลหิตบุภาเชยบุภาจะปรากฏตัวขึ้นนั้นเขาเป็นฝันร้ายของบรรดาเทพเซียนรุ่นที่แล้วหากไม่ใช่ว่าจินอูสังหารเขาจนดับดิ้นด้วยองค์เองเกรงว่าฝันร้ายนี้จะคงอยู่จนถึงกระทั่งปัจจุบัน มหาการผู้นี้ปกติมักสวมชุดไว้ทุกข์สีขาวชายแขนเสื้อพริ้วสวัยสวมหน้ากากสุขสันต์รันทด มหาอาภรณ์ขาวผานปฐพี นี่เรียกว่าหน้าสุขสันต์รันทดก็คือหน้ากากใบหนึ่งหน้าซีกขวาร่ำไห้หน้าซีกซ้ายแย้มยิ้ม นี่มันทูเฟสนี่แบทแมน คล้ายมีความสุขและคล้ายว่าเศร้ารันทดในเวลาเดียวกันก็เพียงพบเห็นเขาที่ใดก็ตามนั่นหมายความว่าที่แห่งนั้นจะพบพานกับความวิบัติไปทั่วล่าในไม่ช้าระหว่างทำศึกครั้งสุดท้ายก็ยงอันเสี่ยเหลียนยืนอยู่บนป้อมปราการของกำแพงเมืองขณะมองไปเบื้องล่างอย่างเหม่อลอยด้วยใบหน้าที่เปรอะไปด้วยเขม่าวควันและคราบน้ำตาในภาพอันผ้าเรือน เขาเห็นร่างในชุดขาวร่างหนึ่งยืนที่ลานนอกกำแพงเมืองชายแขนเสื้อปลิวไสวท่ามกลางกองซากศพกราดเกลื่อนพื้นภาพดังกล่าวชัดเจนอย่างถึงที่เสี่ยเหลียนก้มหน้ามองเขาพูดปลายสีขาวนั้นเงยหน้าขึ้นมองเสี่ยเหลียนเช่นกันทั้งยังโบกไม้โบกมือให้อีกหน้ากากสุขสันต์รันทดได้กลายพันร้ายเสี่ยเหลียนนับแต่นั้นมาแม้จะผ่านมาแล้วหลายร้อยปีก็ไม่เคยเลือนหายไป เด็กหนุ่มผู้นั้นดูจะไม่เข้าใจแต่อย่างใดว่าอาภรณ์ขาวผานปฐพีคืออะไรเพียงมองเสี่ยเหลียนอย่างงงงันแต่แล้วจู่ๆเขาก็ร้องอ้า ที่แท้เสี่ยเหลียนจับไหล่ของเขาและเผลอบีบอย่างแรงโดยไม่รู้ตัวพอเขาร้องเสี่ยเหลียนพันได้ตีกลับขึ้นมารีบปล่อยทันทีขอโทษ ขอโทษข้าขอโทษหวาเชิงกล่าวเสียงเบาท่านเหนื่อยเกินไปพักก่อนเถอะสิ้นเสียงประตูข้างของห้องโถงใหญ่ก็เปิดออกดารณีสองนางเยื่องกรายเข้ามาพาตัวเด็กหนุ่มผู้นั้นลงไปเขาเหลียวหน้ากลับมาด้วยอาการล้าละลังไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวข้าจะไปหาเจ้าเองเสี่ยเหลียนบอกเขา ท่านนั่งพักผ่อนเถิดอย่าเพิ่งไปพบเขาเลยหากอยากถามอะไรเดี๋ยวข้าไปง้างปากเขาเองหวาเชิงหันมากล่าวคำว่าง้างปากออกจะน่ากลัวอยู่บ้างเสี่ยเหลียนพูดว่าไม่ต้องแล้วหากเขาบอกเล่าอะไรไม่ได้ก็ช่างเถอะค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกัน หวาเชิงนั่งลงข้างกายเขาท่านตั้งใจทำอะไรกับเด็กหนุ่มผู้นี้เสี่ยเหลียนกบคิดก่อนจะกล่าวรั้งเขาไว้ข้างกายก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีเขาเป็นผีหาใช่คนไม่ท่านไม่สู้ให้เขาอยู่เมืองผีต่อไปจะดีกว่าบ้านข้ามีเขาเพิ่มอีกหนึ่งปากก็ไม่สิ้นเปลืองกะอะไรซานหลางขอบใจเจ้ามากนะแต่ที่ข้าอยากพาเขาไปด้วยไม่ใช่เพียงเอาไปเลี้ยงดูเท่านั้นหรอกนะเมืองผีเป็นถิ่นหวาเชิงก็จริงหากเขาเต็มใจช่วยคุ้มครองก็ไม่มีใครกล้ามาทำร้ายเด็กหนุ่มผู้นั้นแน่นอน ทั้งเขาก็ต้องอยู่อย่างอดๆอยากๆแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือต้องค่อยๆชี้นำเด็กหนุ่มให้เขาได้เรียบเรียงความคิดและคำพูดคำจาให้ชัดเจนเพื่อให้เขากลับมามีสภาพปกติด้วยเมืองผีถึงแม้อุ่นหนาฝาครั่งแต่กลับเต็มไปด้วยหมู่มารไร่รำโกลาหลภูตผีร้อยพ่อพันแม่อยู่ปะปนกันไม่เหมาะแก่การนี้นอกจากตนเองแล้วเสี่ยเหลียนก็นึกไม่ออกจริงๆว่าจะมีใครอื่นที่ไหนเต็มใจและยอมทุ่มเวลาเพื่อชี้นำเด็กหนุ่มผู้นี้เขากล่าวว่าจะช่วยข้าหาตัวเด็กหนุ่มคนนี้ข้าก็ซาบซึ้งใจมากแล้วเรื่องต่อจากนี้ไม่อาจรบกวนเจ้าได้อีก หวาเชิงมีท่าทางเหมือนไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรให้มากความเพียงกล่าวว่าไม่รบกวนอะไรเลยท่านอยู่ในถิ่นของข้าต้องการอะไรก็บอกมาคำเดียวอยากไปที่ใดก็ไปได้ทุกที่ทันใดนั้นเสี่ยเหลียนพลันสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวแปลกประหลาดของอะไรบางอย่างดาบโค้งที่เอวหวาเชิงเล่มนั้นจู่ๆเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมากระทันหัน พอเสี่ยเหลียนก้มหน้ามองก็รู้สึกสนอกสนใจขึ้นมาทันทีที่แท้บริเวณด้ามของดาบนั้นประดับด้วยดวงตาข้างหนึ่งที่แกะสลักจากเงิน ลายเส้นของดวงตานี้ประกอบขึ้นจากลวดเงินเพียงไม่กี่เส้นแม้ทำเป็นรูปทรงเรียบง่ายแต่กลับถ่ายทอดจิตวิญญาณออกมาได้ราวกับมีชีวิตสาเหตุที่เขามองไม่เห็นในตอนแรกนั้นเพราะเดิมทีดวงตาข้างนี้ยังหลับอยู่เห็นเป็นลายเส้นขีดหนึ่งเท่านั้นแต่ยามนี้มันลืมตาขึ้นแล้วเผยเห็นลูกในตาสีแดงราวกับทับทิมมันกรอกตาอยู่รอบหนึ่ง หวาเฉิงก็สังเกตเห็นแล้วเช่นกันเขากล่าวเสียงขรึมเกอเกอข้าขอตัวสักครู่ประเดี๋ยวจะรีบกลับมา เสี่ยเหลียนคิดในใจแจ้งเตือนหรือคงไม่ใช่ว่าท่านเจ้าวายุเกษียณชิวไปสำแดงร่างธรรมในเมืองผีหรอกนะข้าไปดูด้วยเขากล่าวทำท่าจะลุกขึ้นเช่นกัน หวาเชิงกับกดตัวเขาไว้เบาๆวางใจเธอไม่ใช่พวกองค์ชายไทหัวเกอนั่งพักให้สบายไม่ต้องไปหรอกแต่เมื่อเขาพูดเช่นนี้เสี่ยเหลียนยังจะขอไปให้จงได้ก็คงจะไม่ดีหวาเชิงหมุนกายเดินออกไปข้างนอกห้องโถงใหญ่ เมื่อชู มือขึ้นหนหนึ่งม่านไข่มุกก็แหวกออกเป็นสองด้านรอจนเขาออกไปแล้วม่านไข่มุกก็ทิ้งตัวกลับมาดังเดิมส่งเสียงกล่าวสนอหู เสี่ยเหลียนนั่งเล่นอยู่บนตั่งหยกดำครู่หนึ่งก็นึกขึ้นได้ว่าที่เดินทางมาเที่ยวนี้มีวัตถุประสงค์อะไรจึงลุกขึ้นและเดินออกทางประตูน้อยที่ก่อนหน้านี้ตรณีสองนางถอยหายไปพอออกไปเห็นอุทยานบุปผาอยู่แปลงหนึ่งตรงระเบียงทางเดินสีชาติอันลดเลี้ยวที่แทรกอยู่กลางอุทยานบุปผาหาได้มีผู้ใดไม่ ขณะเสี่ยเหลียนกำลังขบคิดว่าควรจะไปทางไหนดีกลับเห็นเงาหลังสีแดงไกลหนึ่งโฉบผ่านไปเจ้าของร่างก็คือทูตจันเซี่ยวคืนแรมนั่นเอง เสี่ยเหลียนนึกถึงตรวนสาบบนข้อมือครั้งนั้นของเขาก็สึกคาใจเป็นอย่างมากไม่หวนนึกถึงท่าทางดังกลัวว่าจะถูกใครมาพบเข้าในตอนนั้นของเขาเสี่ยเหลียนตัดใจลอบเดินตามเขาไปโดยไม่ให้ซุ้มให้เสียง ครั้นถึงหัวมุมที่คนผู้นั้นเลี้ยวหายไปเสี่ยเหลียนก็เอาตัวแปะแนบกับผนังขณะลอบมองอีกฝ่ายคนผู้นั้นเคลื่อนไหวรวดเร็วอีกทั้งคอยแลซ้ายดูขวาจ้องหน้ามองหลังเป็นอย่างดีระวังตัวแย่ยิ่งกับราวกับกลัวถูกใครพบเข้าเสี่ยเหลียนคิดในใจทูตจันเซี่ยวคืนแรมผู้นี้น่าจะเป็นลูกน้องของซานหลางอยู่ถิ่นของซานหลางแท้ๆยายต้องทำตัวลับๆล่อๆเช่นนี้ด้วยเขานึกสงสัยว่าชายผู้นี้อาจมีเจตนาร้ายจึงอำพรางกายอีกครั้งแล้วตามหลังเข้าไป ทูตจันเซี่ยวคืนแรมผู้นั้นเดี๋ยวก็เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวก็เลี้ยวขวาเสียเจ็ดโค้งแปดขดเสี่ยเหลียนยังคงสะกดกั้นลมหายใจตามหลังเขาโดยรักษาระยะห่างประมาณ 3-4 จังไปตลอดทาง พอเลี้ยวก็สู่ระเบียงทางเดินที่ทอดยาวสุดปลายระเบียงทางเดินนี้ก็คือประตูบานใหญ่ที่ดูวิจิตรหรูหราบานหนึ่งเสี่ยเหลียนคิดในใจหากเขาหันกลับมาตอนนี้จะซ้ายจะขวาก็ไม่มีที่หลบแล้วนึกไม่ถึงว่าเพิ่งจะคิดเช่นนั้นก็เห็นทูตจันเซี่ยวเกินแรงวันนั้นชะงักฝีเท้าหันกลับมาพอดีตอนอีกฝ่ายชะงักเท้าเสี่ยเหลียนคิดว่าแย่แล้วอารามจนตัวรั่วเยียพลันเหินออกไปแล้วใช้ปลายพันเข้ากับขื่อเพดานเนื้อศีรษะ 2-3 รอบจากนั้นรีบดึงเขาลอยขึ้นไปแปะติดอยู่บนนั้นทั้งตัว ทูตจันเซี่ยวกันแรมหันกลับมาไม่เห็นผู้ใดทั้งไม่ทันนึกว่าต้องเงยหน้าขึ้นมองดูให้ถี่ถ้วนสุดท้ายก็หมุนกายและออกเดินต่อ ถึงกระนั้นเสี่ยเหลียนยังไม่กล้าลงมายังคงอยู่ท่าแปะติดกับเพดานเช่นนั้นต่อไปและค่อยคืบตัวไปด้านหน้าทั้งอย่างนั้นโดยไร้ซุ้มเสียง ระหว่างที่ค่อยคืบไปรู้สึกตัวเองเหมือนตุ๊กแกตัวหนึ่งก็มีปานดีที่ฝ่ายไม่ได้เดินนานนักพอถึงหน้าประตูอยู่สุดปลายทางบานนั้นก็หยุดลงเสี่ยเหลียนเองก็ไม่ได้เคลื่อนไหวต่อหยุดจับตาดูเหตุการณ์อยู่เงียบๆ หน้าประตูใหญ่ของเรือนหลังน้อยนี้ ที่หน้าประตูใหญ่ของเรือนน้อยหลังนี้มีหุ่นสตรีแกะสลักจากศิลาชิ้นหนึ่ง ในท่วงท่าอ่อนช้อยงดงามแน่นอนว่าจากมุมที่เซี่ยเหลียนอยู่ สิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดมีเพียงศีรษะกลมๆของนางรวมทั้งจานหยกที่นางถืออยู่ในมือเท่านั้น ทูตจันเสี้ยวคืนแรมกลับไม่ได้เปิดประตูเป็นอย่างแรกหากแต่หันไปทางหุ่นสตรีนางนั้นและโยนบางสิ่งบางอย่างลงไปในจานหยกที่นางถืออยู่พลันได้ยินเสียงกรุกกุกดังขึ้นเราเสียเหลียนนึกสงสัยลูกเต๋างั้นเหรอ วันนี้ก็ยินเสียงนี้อยู่หลายครั้งเกรงว่าคงติดหูไม่ลืมไปพักใหญ่จริงดังคาดหลังทูตจันเสี้ยวคืนแรมเอามือออกสิ่งที่อยู่ในจานหยกก็คือลูกเต๋า สองลูกจริงๆทั้งสองลูกต่างหกแต้มแดงโร่เลยทีเดียวทูตจันเสี้ยวคืนแรมเก็บลูกเต๋าบิดประตูเข้าไปเปิดประตูเข้าไปประตูบานนั้นกลับไม่มีสลักหลังจากเข้าไปแล้วก็เพียงหับประตูอย่างง่ายๆเสี่ยเหลียนเองก็มิได้ยินเสียงลั่นกุญแจและเสียงลงกลอนแต่อย่างใดรอจนผ่านไปสักพักเขาถึงค่อยทิ้งตัวร่อนลงสู่พื้นราวกับกระดาษแผ่นหนึ่ง แล้วไปยืนกอดอกพิจารณาประตูบานนั้นว่ากันตามเหตุผลเรือนหลังนี้ดูแล้วไม่ได้ใหญ่มากนะคนข้างในกระทำสิ่งใดก็น่าจะพอได้ยินเสียงบ้างทว่าหลังจากทูตจันเสี้ยวขึ้นแรมเปิดปิดประตูแล้วในห้องกลับไม่มีเสียงอะไรเล็ดลอดออกมาเลยสักนิดเสี่ยเหลียนตัดสินใจยกมือผลักดู เป็นอย่างที่คิดเมื่อผลักประตูเปิดออกโผล่หน้าเข้าไปมองด้านในก็พบว่ามีใครอยู่แม้แต่คนเดียวกวาดตาดูแล้วแค่ห้องเล็กๆธรรมดาที่ตกแต่งอย่างหรูหราห้องหนึ่งเท่านั้นครึ่งเรือนภายในห้องมองปราดเดียวก็เห็นจนทั่วไม่น่าจะแอบซ่อนทางลับอะไรได้อย่างแน่นอนเสี่ยเหลียนปิดประตูหันมองหุ่นสตรีนางนั้นอย่างขบคิดรวมถึงจานหยกในมือนางดูเหมือนว่าความรักน่าอยู่ที่ลูกเต๋าสองลูกในจานนี้เองห้องนี้มีการลงสลักเอาไว้แต่ว่าไม่ใช่สลักของจริงแต่เป็นการลงสลักด้วยเวทมนต์ หากต้องการจะถอดสลักนี้ต้องใช้กุญแจหรือไม่ก็รหัสลับจำพวกทอดลูกเต๋าลงในจานให้ออกหกทั้งสองลูกจึงจะเปิดประตูไปเจอจุดหมายปลายทางที่แท้จริงได้แต่ยามนี้เขาจะทอดลูกเต๋าให้ออกทั้งหกทั้งสองลูกนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีทางเป็นไปได้เลยเสี่ยเหลียนได้แต่พามองพลางถอนใจยืนหันรีหันขวางอยู่หน้าประตูคู่หนึ่งก็หมุนกายเดินกลับไปเดินมาได้สักพักก็ต้องชะงักฝีเท้ากึกเมื่อเห็นบุรุษชุดแดงร่างสูงเพรียวผู้หนึ่งกำลังเดินตรงมาจากทางด้านหน้าที่เอวสะพายดาบโค้งเรียวสีเงินเล่มหนึ่งหัวเชิงนั่นเองเขาเดินกอดอกเข้ามาพลางกล่าวว่าเกอท่านทำให้ข้าต้องตามหาเสียทั่ว ตอนออกไปมีสภาพเป็นอย่างไรกลับมาก็ยังคงมีสภาพเช่นนั้นเพียงแต่ดาบโค้งสะพายอยู่กับเอวไม่ได้สอดคืนฝักหมด ฝักดีตัวดาบสีเงินตัดกับชุดสีแดงสดยามเดินเกิดเสียงโลหะกระทบกันเบาๆดูพยองยิ่งนักส่วนดวงตาสีเงินที่ประดับบนด้ามดาบเออมิ่งยามนี้หลับตาลงแล้ว ข้าอยากไปดูเด็กคนนั้นเสียหน่อยนึกไปถึงว่าบ้านเจ้ากลับกว้างใหญ่นักเลี้ยวผิดเสียได้เสี่เหลียนกล่าวเสียงนิ่งความจริงแล้วเขาอยากบอกหัวเชิงว่าไม่ควรไปเจอกับอะไรเข้าแต่คำพูดมาถึงปากกลับเลี้ยวโค้งลงท้องไปเสียดื้อๆที่เขามาเมืองผีก็เพื่อสืบหาแหล่งที่อยู่ขุนนางเทพที่หายตัวไปผู้นั้นเบาะแสเงื่อนงำทุกอย่างล้วนไม่อาจปล่อยผ่านไม่แน่ว่าขุนนางเทพที่หายตัวไปองค์นั้นอาจถูกขังในเรือนดังกล่าวก็เป็นได้ส่วนต้องหาวิธีเข้าไปดูในห้องนั้นให้ได้เสียก่อนหากสองเรื่องนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกันจะรีบบอกลูกน้องของเขาทำตัวมีลับลมคมในให้หวาเชิงได้รู้แต่แค่เกี่ยวข้องกันแล้วก็หวาเชิงนำหน้าเขาเดินกลับพลางกล่าวไปด้วยหากท่านอยากพบเขาข้าส่งคนไปพาเขามาเองไม่จำเป็นต้องลงไปตัวด้วยตัวเองให้ลำบากเลย คงเพราะมีพิรุธอยู่ในใจสิเหลียนยังพูดหวาเชิงด้วยเสียงนุ่มนวลขึ้นอีกเท่าโดยไม่รู้ตัว ธุระของเจ้าจัดการเสร็จรวดเร็วปานนี้เชียวหรือจัดการเสร็จแล้วก็แค่เศษสวะขยงหนึ่งก่อเรื่องหน้าไม่อายขึ้นก็เท่านั้นได้ยินว่าพูดว่าเศษสวะด้วยน้ำเสียงชินชาซี่เหลียนเลยลองเดาดูผีเขียวซีหลงมาก่อกวนหรือ หวาเชิงหัวเราะถูกต้องแล้วข้าไม่ใช่เคยบอกไว้หรอกหรือใครๆก็หมายตาสถานที่แห่งนี้ของข้าเศษสวะผู้นั้นอยากได้เมืองผีมานานแล้วไม่ใช่แค่ปีหรือ2 ปีแต่เขาทำได้อย่างมากก็แค่อยากพออิจฉาตาร้อนมากๆเข้าก็มาส่งเศษสวะไม่ได้เรื่องยิ่งกว่าเขามาก่อกวนอยู่เนืองๆข้าชินชาเสียแล้วไม่ต้องไปสนใจหรอกข้ามีที่แห่งหนึ่งอยากพาเกอเกอไปดูอยู่พอดีเกอเกอจะให้เกียรติไปกับข้าหรือไม่ ย่อมได้อยู่แล้วซี่เหลียนรับคำอย่างยินดีทั้งคู่เดินผ่านระเบียงทางเดินสองสามซ้ายจากนั้นหวาเฉิงก็นำเขามาถึงหน้าอาคารใหญ่โตโอมโหฬารหลังหนึ่ง บานประตูอาคารดังหลอมมาจากเหล็กกล้าแกะสลักเป็นลวดลายสัตว์และปีศาจแลดูดุร้ายน่าครั่นครามทันทีหวาเชิงก้าวเท้าเข้าไปเหล่าสัตว์ร้ายก็พากันแหวกทางให้เป็นการเปิดประตูซี่เหลียนยังไม่ทันจะก้าวเข้าไปพลันรู้สึกว่ามีรังสีสังหารระลอกหนึ่งพุ่งสวนเข้ามาเส้นเลือดเขียวบนหลังมือปูดโปนรั่วเยียเตรียมพร้อมเปิดศึกเดียวนั้นทว่าหลังจากเห็นสภาพภายในห้องชัดถนัดตาเขามีอันต้องกระพริบตาปริบๆสัญชาตญาณการป้องกันตนเองมารายสิ้นในพริบตาสองขาก้าวเข้าไปเองโดยไม่รู้ตัวผนังสีด้านในตำหนักแขวนอาวุธนานาชนิดมีทั้งดาบกระบี่หอกโล่แส้ตุ้มเหล็กเป็นเทอาทิที่แท้กลับเป็นคลังอาวุธแห่งหนึ่งไม่ว่าจะใครก็ตามขอเพียงเป็นบุรุษได้มาอยู่ในคลังสัมภวุธเส้นนี้สี่ด้านแปดทิศล้วนโอบล้อมไปด้วยอาวุธนานาชนิดย่อมจะรู้สึกราวกับอยู่ในสวงสวรรค์เลือดลมร้อนอวดด้วยความฮึกเหิมสิเหลียนเองก็มิได้ยกเว้นเขาเบิกตากว้างดวงตาเป็นประกายจนแทบจะเปล่งแสงออกมาครั้งสุดท้ายที่เขามีอาการเช่นนี้ ก็คราวอยู่ในคลังอาวุธของจินอูเมื่อนานมาแล้วแม้ภายนอกยังคงทำหน้านิ่งแต่ในใจกลับตื่นเต้นยินดีเสียจนพูดตะกุกตะกักจะจับได้หรือไม่ หวาเชิงยิ้มเชิญเกอตามสบาย มือของซี่เหลียนครูบคำไปตามอาวุธวิเศษอย่างชอบอกชอบใจกล่าวปานและเมื่อทั้งหมดนี้ล้วนเป็นของหายากทั้งสิ้นกระบี่เล่มนี้ยอดเยี่ยมนักอยู่ในสนามรบท่ามกลางศัตรูจะต้องสำแดงแสนยานุภาพประดุจเทพยดาเป็นแน่กระบี่เล่มนี้ก็เช่นกันเดี๋ยวนะดาบเล่มนี้ก็ด้วยหวาเชิงยืนพิงกรอบประตูมองเขาที่สีหน้าแดงระเรื่อลูบคลำอาวุธชิ้นนั้นชิ้นนี้อย่างติดอกติดใจจนไม่อยากละมือก็ถามขึ้นเกอท่านเห็นว่าอย่างไรซี่เหลียนมองดูอาวุธเหล่านี้จนเพลินยากจะถอนสายตาอะไรคือว่าอย่างไรชอบหรือไม่ชอบสิชอบมากหรือไม่ชอบมาก หวาเชิงคล้ายจะแอบหัวเราะแต่ซี่เหลียนไม่ทันสังเกตเห็นด้วยตอนนี้หัวใจกำลังเต้นระรัวขณะชักกระบี่ปลายแหลมยาวสีฉือ ออกเล่มหนึ่งออกจากฝักกระบี่เปล่งประกายขาวพร่างแผ่ไอเย็นเยียบก็อุทานด้วยความชื่นชมไม่หยุดหวาเชิงถามอีกเกอดูแล้วไม่ชิ้นไหนถูกใจหรือไม่ถูกใจจะถูกใจข้าถูกใจไปหมดเลย เส้นเหรียญดวงตาเป็นประกายชมเชยไม่หยุดเดิมที่ข้าอยากบอกเกอว่าท่านไม่มีอาวุธเหมาะมือไว้ติดกายเลยหากท่านถูกใจอาวุธชิ้นใดของข้าก็เลือกเอาไปใช้เล่นๆสักชิ้นเถอะแต่ในเมื่อเกอพูดเช่นนี้ก็มอบทั้งหมดให้เกอเลยเป็นอย่างไร เสี่เหลียนรีบว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเลยอย่าเลยไม่ต้องดิข้าไม่ต้องการอาวุธอะไรติดกายหรอก อย่างนั้นหรือแต่ข้าเห็นเกอดูจะชอบกระบี่มากเชียวนะชอบก็ไม่จำเป็นต้องได้มาครอบครองนี่ข้าไม่ได้ใช้กระบี่มาหลายปีแล้วแค่ดูอย่างเดียวก็มีความสุขอีกอย่างถึงเจ้ายกให้ข้าหมดข้าก็ไม่มีที่ที่จะเก็บอยู่ดีง่ายได้ยิ่งข้าก็ยกห้องนี้ให้ท่านไปด้วยเลยสิเสี่ยเหลียนเข้าใจว่าเขาพูดเล่นก็กล่าวยิ้มยิ้มห้องใหญ่ขนาดนี้ข้าพกไปด้วยไม่ได้หรอกไม่ต้องพกสถานที่ก็ยกให้ท่านด้วยไงว่างเมื่อไรค่อยแวะมาดูพวกมันก็แล้วกันช่างเถอะช่างเถอะคลังอาวุธต้องมีคนมาคอยปัดกวาดทำความสะอาดเกินยกให้ข้าเกรงจะเป็นการย่ำยีพวกมันแล้ว เขาเอากระบี่กลับคืนชั้นวางอย่างระมัดระวังพลางกล่าวรำพึงถึงความหลังเมื่อก่อนข้าเคยมีคลังอาวุธเช่นนี้อยู่ห้องหนึ่งแต่ภายหลังถูกไฟไหม้จนหมดอาวุธพวกนี้ล้วนแต่เป็นศาสตราวิเศษได้มาไม่ง่ายซันหลางต้องทนุถนอมให้ดีๆนะนั่นก็ง่ายได้อีกเช่นกันมีเวลาว่างข้าก็มาช่วยปัดกวาดทำความสะอาดให้เกอก็ได้แล้วมิใช่หรือซี่เหลียนกล่าวโก้หัวเราะไม่ไหวหรอกจะบังอาจให้ท่านราชาผีมาทำงานจุกจิกเยี่ยงนี้ให้ข้าได้อย่างไรแต่แล้วก็พลันนึกถึงสิ่งที่จินอูกล่าวเตือนเขาไว้ก่อนออกเดินทางขึ้นมาได้ดาบปีศาจเออร์มิงเป็นศาสตราต้องคำสาปเป็นดาบต้องอาถรรพ์อาวุธชั่วร้ายเช่นนี้จำเป็นต้องเซ่นสังเวยโดยวิธีการอำมหิตและมีเจตจำนงที่อาบไปด้วยเลือดจึงจะหลอมได้สำเร็จอย่าไปแตะต้องหรือว่าถูกมันทำร้ายเอาเด็ดขาดหาไม่แล้วผลลัพธ์ย่อมสุดจะคาดเดาคิดคิดแล้วเสียนยังคงถามออกมาว่าแต่ซันล้างอาวุธเหล่านี้คงไม่ทางเปรียบประดับเออร์มิ่งของเจ้ากระมัง หวาเฉิงเลิกคิ้วซ้ายเอ๊ะเกอเกอเคยได้ยินมาก่อนหรือดาบของข้าเล่มนี้เคยได้ยินมาบ้าง หวาเฉิงหัวเราะเสียงตามข้าเดาว่าได้ยินคงไม่ใช่เรื่องราวดีอะไรหรอกกระมังมีคนบอกท่านว่าดาบของข้าเล่มนี้ใช้วิชามารอำมหิตหล่อหลอมมันออกมาและใช้ชีวิตคนไปเป็นมาสังเวยอะไรเทือกนั้นสิท่าฉลาดหลักแหลมเหมือนเช่นเคยสินะซีเหลียนคิดในใจไม่ขนาดนั้นคนเรามักจะโดนเอาไปเล่าลือในทางที่ไม่ดีเรื่องสองเรื่องได้ทั้งสิ้นแต่ไม่ใช่ทุกคนจะเชื่อตามนั้นเสียหมดไม่รู้ว่าข้าจะมึนตาได้เห็นดาบโค้งมิ่งที่เขาร่ำลือกันหรือไม่เกอเกออันจริงท่านเคยเห็นมันมาตั้งนานแล้ว เขาเดินสองสามก้าวตรงมาหาเสี่ยเหลียนและกล่าวเสียงเบาท่านดูสิเกอเกอนี่คือมิ่ง ดวงตาบนด้ามดาบบริเวณเอวของหวาเฉิงกำลังกอกตามองเสี่ยเหลียนอีกครั้งไม่รู้อุปทานไปเองหรือไม่เสี่ยเหลียนรู้สึกคล้ายกับว่าดวงตาข้างนี้เหมือนจะโค้งลงเล็กน้อย ดาบมารมิ่ง